สวัสดีค่ะ JK โน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ในวันนี้ JK โน มานำเสนอให้ชมกับบ้านสวนราคาถูกแปลงสวยมีบริเวณข้างบ้านไว้ปลูกผักได้ด้วยนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่านเป็นบ้านสวนสองชั้นนะคะ อยู่บนพื้นที่ เก้าสิบ ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะทุกท่าน ทำเลดีๆค่ะทุกท่าน เจ้าของปรับลดราคาแบบหนักมากนะคะ ปรับลดทีเดียวไปเลยค่ะทุกท่าน จากเดิมขายอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท ตอนนี้ปรับเหลือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้น สร้างบนพื้นที่ สี่สิบห้า ตารางวา และมีที่ดินแถมให้อีก สอง ห้องรวมเนื้อที่แล้วนะคะ เก้าสิบ ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับบิ๊กซีคลองแห เจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากเทศบาลบ้านหาร สอง กิโลเมตรนะคะ บ้านสวนสวยๆ ราคาถูกๆ มีพื้นที่เหลือให้เราสามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้ อยู่ที่เทศบาลบ้านหาร อยู่ในเทศบาลบ้านหารจังหวัดสงขลานะคะ อยู่ใกล้กับเทศบาลเลยค่ะ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีๆ พื้นที่กว้างๆนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สนใจติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่านัดชมพื้นที่ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ ซึ่งแอดมินได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้น พร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ นอกจากนี้ทางด้านผู้ขายยังได้ลงรายละเอียดไว้เพิ่มเติมนะคะว่าไม่มีดาวกู้ได้เต็ม มีเงินเหลือกลับบ้านค่ะ ช่วยยื่นกู้ให้ฟรีดันให้ทุกเคสผ่านง่าย สามารถกู้ได้ทุกอาชีพนะคะ ท่านใดสนใจลองทักเข้าไปคุยดูนะคะทุกท่าน ในวันนี้ JK โน ขอแนะนำเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ